ให้เห็ดมันให้ออกมา
นี่นะคะท่านผู้ชมหลังจากขอโชคขอลาภกับปู่ตาเสร็จก็มาขอจาก ต้นไม้นะคะท่านผู้ชมซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ เข้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะตอนที่แอดมาถ่ายกับ คุณพี่ที่เป็นกรรมการวัดนะคะท่านผู้ชมก็ มองเห็นห้าเก้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้คุณพี่ก็ไม่อยู่นะคะก็เลย มาขอโชคขอลาภกับป้าจันนะคะ ตอนที่ป้าจันมาขอแอดก็ไม่อยู่นะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะป้าจันก็มาขออีกต่องวดนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับป้าจันนะคะ
จะแม่จริงซาหรือเนี่ยความสุขสมยตามวทางจะแม่จะมันชุดกับรับที่ตีด บ้านเราจะจะน้ำ ไม่ใช่หมดหรอ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะงวดที่ผ่านมาป้าจันก็มาขอจากต้นไม้เห็นเป็นตัวไหนคะป้าจัน
เห็นห้าเก้า
เห็นห้าเก้ากับ
สามหก
สามหกเนาะ
ก็ข้างข้างหลังเห็นเก้าเก้าสามกับหนึ่งสอง
เก้าเก้าสามกับหนึ่งสอง
จ้าไม่ได้ซื้อลืม
อ๋อลืมเนาะเพราะว่า
ซื้อแต่ข้างบน
จะซื้อแต่ห้าเก้าเนาะ
ซื้อแต่แค่แต่ห้าเก้า
จ้ะ งวดนี้ก็มาขอต่องวดอีกเนาะป้าจันเนาะ
จ้า
จ้ะ งวดนี้มองเห็นเป็นตัวไหนคะป้าจัน
เห็นเห็นเลขห้าหนึ่งข้างบนที่ตรงผมเขา
อ๋อ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูจาก รูปใบหน้านะคะท่านผู้ชมคะจะอยู่สูงนะคะ
โอ้คืนอีกหกสิบบาทเราคุณจอมกี่ค่ะ
เลขห้าอะไร
ห้าชัดเจนเลย
เหมือนกับเจิมเกียร์หมายเลขห้านายหวาน
เลขหกเนี่ยเคยนะ
นั่นมันก็เจ้าเกี้ยนู่นนะ
ห้ากับหกน่ะใช่ไหม
เลขหกค่ะ
ห้าหกน่ะคือ
อู้ยใช่ใช่ป้าจัน
ห้าหกตัวนู้น
ห้าหกน่ะ
แอดก็มองเห็นเป็นห้ากับหกค่ะป้า
ห้าหกดิไปเห็นห้าหกนะ
โอ้ยอะไรจะตัวเดียวกันเนาะ
นี่เลขห้าเดี๋ยวจะหาอะไรชี้
ปู่ตาก็ให้ห้าหกหกห้า จากกิ่งไม้นำโชคก็ให้ห้าหก
นู่นนะ
เหมือนกัน
ถ้าบันเป็นพลเกียนนะมัน
โอ้อยู่สูงค่ะท่านผู้ชม
มันด้วยนะต่อต่อในหกหรือในศูนย์
ไหนเห็นจุดไหน
หนึ่งหนึ่งตัว
เออ
ไม่ใช่เลขศูนย์หรอก
นี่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 แต่เลขหกตัวเล็ก
เดี๋ยวเลยหกอ่ะ
โทษนะคะ
แอดมินหวานก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่เลขห้าตัวใหญ่ๆนี่
ใช่
นี่เลขห้าตัวใหญ่
นั่นแหละ
ใช่
เลขหกตัวเล็กอีกตัวนี้
ห้าหก เออเออห้าหก
จ้าจุดเดียวกันค่ะแอดก็มองเห็นตรงนั้นค่ะ
เห็นเหมือนกันเหรอห้าหก
หล่อพ่อนาฬิ
เฮ้ยสวยจังเลย
นี่เลขห้าตัวใหญ่มากห้าจะเอียง
ท่านผู้
จะรอ
เอียง
ชมก็ส่งไปกับแอดมินหวานนะคะ
เลย
เนี่ยเลขห้าจะเอียงเอียงเนี่ยนะคะ
ชี้ให้ดูแล้วนะคะ จ้าใช่
อืมอืมเลขห้าเลขหกอยู่ข้างข้างนู้น
เนี่ยจะเอียงมาตรงนี้
จ้าจุดเดียวกันกับที่เราเห็นเนาะป้าจันเนาะ
ค่ะเห็นเดียวกันแหละห้าหก
ในตัวนี้เลขหกอยู่ตรงนี้
จ้า
ต้นแข่งก็เห็นห้าหกเหมือนกัน
ห้าหก
เลขห้าจะเอียงเอียงเนาะ
ตะกี้ อืมอืม
อุ้ย
ห้าหก ต้นเข่งเมื่อกี้เห็นห้าหกเหมือนกันชัดเลย
ตรงนี้ก็ห้าหกเนี่ยนี่เลขห้า
จ้ะ
อืม
นี่เลขหก
อืมอืม
โอ้ งวดนี้มาแน่ๆเลยแอดมินหวานห้าหกหกห้า
ห้าหก จัดค่ะ
จัดแล้วค่ะ
จัดสิคะรออะไร
ถ้าเห็นห้าหกลอตเตอรี่เอาไว้ด้วยเด้อสองใบ
เลขต่องวดนะคะท่านชมวันนี้ก็
ไปหางพี่นี่
ที่เด่นสุดๆก็มีห้าหกหกห้านะคะแอด
พี่เนี่ยเนี่ย
มันเลย
ก็ชอบสุดๆนะคะท่านชมคะเพราะว่า
จักรยานขึ้นยืง ไม่ใช่มันจะ
ขอสามที่ก็ได้ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม
โทรศัพท์บางลูก
โอ้ยฝนกำลังจะมาแล้ว
กระเป๋าโทรศัพท์
ตัวเบียดเบียดอ่ะ
อยู่มาฉันเนี่ย
ชวนเบียดเบียด
เรื่องกระเป๋าโทรศัพท์
พูดหน่อยว่าไอ้เจ๊
ทางตาแต่นะตา
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูใกล้ๆนะคะ
นี่ลงข้างล่าง
ตรงนั้นเป็นเลขห้าเนาะ
เลขห้า
จ้ะ
เลขหกอยู่ตรงนี้
เห็นสองตัวเองเนาะแอดมินหวาน
จ้ะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็ชัดมากๆนะคะแต่ว่าอยู่สูงมากค่ะท่านผู้ชมถ่ายยากลำบากนะคะ ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ตรงนี้ก็เลขหกในสีขาวๆนี่เลขหก
นะ
นี่เลขหก
อ๋อโอ้ใช่ใช่ตรงใบหน้าเนาะ
เนี่ยตัวนี้เลขหกประมาณ แถวแถวปากประมาณปากเลยนะ
อ่าเหมือนตัวดำๆมันเป็นเลขห้าน่ะ
ตัวนี้เลขหกสีขาวๆ
มันมันกลับกันเลยนะนะ
ถ้าสามตัวก็ห้าหกหกเนาะ
จะมองเดี๋ยวผมคุยฟังเลยเถอะ
แอดคิดว่านะคะท่านผู้ชม
ห้าหกหกห้านี่แหละ
เอาสองตัวก็พอเนาะ เพราะว่าตัวเลขชนกันสามที่นะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่า ตัวเลขในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ เพราะว่าขอสามที่ได้ตัว เดียวกันนะคะท่านผู้ชมคะแอดคิดว่าตัวนี้มาแน่ๆนะคะ ก็มั่นใจค่ะท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ
เออตลับเนี่ยเลยตอนนู้นตลับเนี่ย
เดี๋ยวแอดจะส่งลงมาเรื่อยๆให้ เอฟ ซี ส่งตามต้นนะคะ เพราะว่า ต้นไม้ต้นนี้ก็ให้โชคมาแล้วงวดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมโอ้ตรงนี้ก็เหมือนเห็นตัวเลขนะคะ
เตะเรามาเอาไหม
คุยความของยายอินนี่เนาะ
อิน
ยายอินมาไหม
นี่นะคะตรงนี้ก็เหมือนห้าสามอีกแล้ว ดูไปดูมาก็เห็นตัวเลขเยอะนะคะท่านผู้ชม ห้าสามไม่ต้องเอาค่ะเอาห้าหกพอ
เยอะเลย
ไม่ต้องเอาเยอะไม่มีตังค์ซื้อเนาะ โอ้ยมือจะสั่นนะคะท่านผู้ชมคะ นี่เลขห้าตรงนี้ก็ใหญ่นะคะ
ไอ้หาคนพัง
หมายนี่ ตรงนี้เลขห้าใหญ่นะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ห้าอะไรเนาะ ยิ่งส่องก็ยิ่งเห็นตัวเลขเยอะนะคะท่านผู้ชม อุ้ยมือไม่นิ่งเลยค่ะ เดี๋ยวจะส่องดูตรงโคนต้นนะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่า บางท่านอาจจะมอง เห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็ จากคุณพี่ ที่แอดมาขอด้วยในวันนั้นมองเห็นเป็นห้าเก้าเหมือนกันนะคะแล้วก็เลขป้าจันก็เข้านะคะ วันนี้ก็มาขอต่องวดนะคะท่านชม
ดำนี่ค่ะดำดำเจรมา มันดำเจรมาดำซี
นี่นะคะวันนี้ก็ เอาขนมมา
ติดบัตรข่าวยังมือ
เส้นไหว้นะคะท่านผู้ชมขอโชคขอลาภต่อนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าตัวเลขในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่นำโชคให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็
แปดห้า
กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ
เห็นเป็นตัวไหนคะป้าจัน
เห็น
โชคดีนะคะ
ตรงแปดห้า
เห็นแปดห้า
เอ๊ะ เป็นคนเคยเลยไปไอ้ ลองคนเวีย
ป้าจันไปชี้บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าเห็นจุดไหนคะแปดห้า
คนปุ๊บมาลองคนเวียเลยหนู
เพราะว่าแอดก็ยัง
เรา
ถ้าน้องโตขึ้นกีตาร์ก็ให้
ไม่เห็นนะคะท่านผู้ชมคะ
จุดเนาะ
อ๋อ
ตรงนี้เลขแปดตรงนี้เลขห้านี่แถวนี้
โอ้เดี๋ยวก่อนค่ะป้าจัน
เรื่อง
แปดห้า
ได้ยินเอกีตาร์เพลงแปดหา
โอ้โห โอ้ใช่ค่ะป้าจันเนาะ
วันนี้แต่งตามมันก็ไม่เรื่อง
แปดห้า
นี่นะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้ป้าจันก็มองเห็นเป็นแปดห้านะคะ
แปดห้าเอง
เออจริงเดียว
ชัดเลย
ข้างล่างมองเห็นเป็นแปดห้านะคะท่านผู้ชมแต่ว่าข้างบนมองเห็นเป็น
ก็ วาระนบอกตัวบัตรนะ
นูอันเรา
ห้าหกนะคะ
ตัวร้อนเลย ถ้าเซิร์ชเลยนะไอ้ยัง
ตรงไหนเอฟ
นี่นะคะตรงจุดนี้ค่ะตรง
คืออ่ะเคยนุเคยดูนึงนะ
แปดห้า
นุเคยดู นุมุกมันหนึ่ง
นี้จุดนี้ค่ะ
นู่นน้องเลยดำเชื่อ
ป้าจันบอกว่าเห็นเป็นแปดห้าแถวนี้แหละ
อืม
ตรงไหนแปดเนาะแอดก็มองไม่ค่อยชัดเหมือนป้าจันค่ะ
นู้ก็รู้มันน้องมุกดำเชื่อนะมันเยอะมันเยอะมาเนาะ
แต่ว่าป้าจันบอกว่ามองเห็นเป็นแปดกับห้านะคะท่านผู้ชมคะตรงจุดนี้นะคะ
มันคือคือนะ ไอ้ยังเดิมลูกค้า
นี่นี่ แต่ยังคนโตนี่นะนังเดิมนะเป็นเด็กหาน
งาน
เต้น
ก็ให้
ตากี้กับเจ๊
ยังไง
ท่านผู้ชมทางบ้านส่งไปกับป้าจันกันนะคะ
ห้าสุปากีห้าเอ้ยเลือห้าหกไอ้กรองหกห้า
มันก็รู้มันนะไอ้นะรู้
วันนี้ก็เห็นสองจุดนะคะท่านผู้ชมคะ
หน่วยไทยอยู่อาราบอกจูเทียงเดิมลูกค้านะ
นู้เคยหอยหกห้าห้าหก
ข้างล่างมองเห็นเป็นแปดห้าห้าแปดนะคะข้างบนมองเห็นเป็นหกห้าห้า
ก็ห้าหกหก
ไงก็คืออาบออาจู
หกนะคะท่านผู้ชม
รับเอง
ชา
ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูอีก
สปาเกลี่หกคนนี้ห้าคนนี้ห้าบาลีหก
มัน
ครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้
เต
อีเจิ้ง
ชมคะ
เต
ห้าหกสปาเกหกห้า
เผื่อว่าตัวเลขจากต้นไม้
ในกระนองวัดคอ
เพียเลยเองหมดได้
นี่นะกราววัด
แห่งนี้จะเป็นตัวเลขที่
คนปุ๊บ
กราววัดนันกันในกระนองวัด
มีโชคสำหรับเอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้
เลยเอง
กระนองคอ
นะคะ
ไปโจลกระนองวัดนะคอ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
ทาง ไอ้ คุณกราววัดนะ บอกข้างกราวนี่นะที่การามเป็นตัว